กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันพฤหัสที่ 17 กรกฎาคม ปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ 5 คู่เช่นเคยนะฮะและเราก็จะอยู่ในศึกของยูโรปาลีกกันยาวๆไปเลยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของ CFR ครูนะครับเปิดบ้านจากหน้าของปาร์คซิกเซนะครับและคู่ที่2อักโตเบเปิดบ้านจากลิเกียวอซอส่วนคู่ที่3นะครับอีเวสเปิดบ้านจากซักตาโดเนตและคู่ที่4ฮักเคนนะครับเปิดบ้านจากสปาร์ตักเตอร์นาวาและคู่สุดท้ายคู่ที่5นะครับเซลเย่เปิดบ้านจากซาบานะครับ กิจกรรมทายสกอร์ของเรานะครับผมก็จะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยเลยครับสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าคู่นี้นะครับสกอร์จบที่เท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา 5 ทุ่มครึ่งสามารถส่งหลักฐานมาที่ลิงก์ใต้ description นะครับหรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ทั้งคู่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ที่ห้องอาหารของเรานะครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ ไปลุยเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของยูโรปาลีกนะฮะเป็นรอบคัดเลือกนัดที่2นะครับโดยจะเป็นหน้าของ CFR ครูเปิดบ้านจากปาร์คซิกเซ ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของ CFR ครูนะครับแต่ที่1เมตร25และกำแพงสูงต่ำอยู่2เมตรครึ่ง สำหรับ Head to Head นัดที่แล้วนะครับผมก็ถือว่าน่าผิดหวังกันทั้งคู่เลยนะฮะแต่ในฝั่งของ CFR ครูนะครับผมพวกเขาบุกไปยันเสมอกับปาร์คซิกเซมานะครับที่0-0แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้าน CFR ครูนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง6ครั้งเสมอ3แพ้ไปเพียงแค่1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมวันนี้เข้าไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงปี6ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านเอาชนะยูเนียไปนะครับที่2-1ส่วนทางฝั่งปาร์คซิกเซนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่4ครั้งยันเสมอไปอีก4แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 3.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้เพียงแค่3ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงปีอีก2ครั้งซึ่งนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะอีวานซาไปที่4-0นะครับ แล้วเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านCFR ครูนะฮะโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก1ครั้งโดยจะมีชนะยูนิเวอร์ซิตาเตียครูนะครับที่ 1-0 แล้วก็สามารถชนะเฮอร์เมนสตัดไปได้อีก 3-1 นัดต่อมาคือการเสมอกับทางด้านของสเตโอบูคาเรสต์อีก 1-1 แล้วก็สามารถชนะสโลวานบาติสลาวาที่ 4-2 ชนะยูเนเรียไปได้อีก 2-1 นะครับส่วนทางฝั่งของปาร์คซิกเซนะฮะผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่2ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก1ครั้งนะครับโดยจะมีแพ้กิริโอ ETO ไปที่ 2-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะแฟร์วาไปได้อีก 2-0 นะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านของเฟเรนวอลลอสซี่ไปอีก 1-1 เสมอกับเดเบรเซนไปอีก 0-0 แล้วก็สามารถถล่มทางหน้าของชาร์ลอตไซนะครับที่1-15 เลยนะฮะ มาคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนนี้ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวฝั่งของเจ้าบ้านCFR ครูนะครับผมนัดล่าสุดที่เจอมานะฮะก็ถือว่าแอบทำผมผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับ โดยการที่พวกเขาบุกไปเสมอที่ 0-0 และแถมวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะไม่ทำให้ผิดหวังเป็นครั้งที่2นะครับซึ่งผลงานในบ้านของพวกเขาเองนะครับผมก็แทบจะเป็นตัวการันตีชนะเลยนะครับโดยใน10นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง7ครั้งยันเสมอไปอีก3ครั้งนะครับส่วนฝั่งปาร์คซิกเซนะครับผมผลงาน3นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเองนะฮะและแถมเป็นการชนะได้ที่โคตรโหดเลยนะครับโดยการที่เขาสามารถบุกไปถล่มคาร์ลอตไซมเลยครับที่15-1เลยนะฮะแต่ว่าภาพรวมของพวกเขาเองนะก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงาน5นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเองนะครับผมอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้าของCFR ครูนะครับที่1เมตร25นะครับ เรามาต่อกันคู่ที่2เลยนะครับก็จะเป็นหน้าอักโตแบร์เปิดบ้านจับลิเกวอร์ซอในเวลา5ทุ่มตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดหน้าของลิเกวอร์ซอนะครับตอนที่ 0.5 และกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งนะครับ สำหรับ Head to Head นัดที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของลิเกวอร์ซอที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่1-0และแถมคู่นี้นะครับพวกเขาก็เจอมาถึง3ครั้งเลยนะครับถ้านับรวมจากนัดล่าสุดอีกด้วยนะครับโดยจะเป็นทางฝั่งลิเกวอร์ซอที่สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดซึ่ง2นัดก่อนนั้นนะครับผมก็จะเป็นการเจอกันเมื่อปี 2014 นะฮะ และถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอักโตเบะนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก4ครั้ง โดยชิเดยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมวันนี้เขาวิ่งได้เพียงแค่4ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับลิเกวอร์ซอมันครับที่1-0ส่วนฝั่งของลิเกวอร์ซอนะครับผลงาน10นัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก3ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้เขาวิ่งไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่สามารถบุกไปชนะเลสพอสนานมานะครับที่2-1และถ้าเรามาดูผลการในบ้านของเจ้าบ้านอักโตเบนะครับผมโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งและก็แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับโดยที่มีชนะอุดลีเตาที่ 1-0 แล้วก็สามารถชนะเยเลเม่ที่ 1-0 นะครับนัดต่อมาคือการที่แพ้กับไคลัสอัลมาตี้ไปอีก 2-1 แล้วก็แพ้กับทางด้านของโลโคโมทีฟอาสตานาไปอีก 1-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับผมคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะอาติราอูไปนะฮะที่ 2-0 นะครับส่วนฝั่งของริเกวอร์ซอนะครับผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้ง โดยจิมมี่ชนะโปกอนเซซินไปนะครับที่ 4-3 แล้วก็สามารถชนะวิซอรอดไปได้อีก 2-0 นัดต่อมาก็แพ้กับทางหน้าของคาโคเวียคาคอฟไปนะครับที่ 3-1 เสมอกับโดโกเลสไปอีก 2-2 นะครับแล้วก็สามารถชนะเลสพอสนานไปได้อีก 2-1 นะฮะ มาคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนนี้ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะฮะสำหรับคู่นี้นะฮะก็ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าฝั่งของเจ้าบ้านอาโตเบถือว่ายังไงก็น่าจะรอดยากอยู่มากๆเลยนะครับโดยที่ผลงานแปดนัดล่าสุดจากธุรกรรมนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่2ครั้งเองนะครับแถมนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของลิเกวอลซอมาที่1-0ส่วนผลงานในบ้านก็ถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงานสามารถล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งเลยนะครับส่วนฝั่งของลิเกวอลซอนะครับผมก็เหมือนว่าเครื่องจะติดแล้วนะฮะโดยที่ผลงาน4นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป4นัดรวดเลยนะครับและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขาเองนะก็ถือว่าดูดีมากๆอีกด้วยนะครับผมโดยที่9นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง7ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับและแถม head to head ที่พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของลิเกวอลซอนะครับที่มักจะทำได้ดีกว่าตลอดเลยนะครับผมอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อวันหน้าของลิเกวอลซอนะครับที่ .75 นะครับ ต่อมาในคู่ที่3นะครับก็จะเป็นหน้าอีเวสเทมเปเล่เปิดบ้านจากซักตาโดเนตนะครับในเวลา5ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของซักตาโดเนตนะครับตอนที่1เมตร25และกำแพงสูงต่ำที่2เมตร75นะครับ สำหรับ head to head นัดที่แล้วนะครับผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทางฝั่งอีเวสถือว่าค่อนข้างจะเละเทะมากๆเลยนะฮะโดยการที่เขาบุกไปแพ้กับทางด้านของซักตาโดเนตมาที่6-0ส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเอเวสเทมเปเล่นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งยันเสมอ2แพ้ไปอีก3ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้เข้าไปได้ถึง3ครั้งจบเกมสูปี6ครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะวาซ่าไปนะฮะที่3-2ส่วนทางฝั่งของซักตาโดเนตนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ตึงเปลี่ยนเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง5ครั้งยันเสมอไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.6 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมวันนี้เข้าไปได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะทางด้านของบินเจโกซุบรีมานะครับที่5-0แล้วถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านอิเวสนะฮะโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งเสมอ1แพ้อีก1ครั้งนะครับโดยจะมีชนะคูเอสที่ 3-0 เสมอกับโอรูบิก 0-0 นะครับนัดต่อมาคือการที่แพ้กับไซนาโชเอที่ 3-2 แล้วก็สามารถชนะคอตกาที่ 2-1 ชนะวาซ่าไปได้อีก3-2 นะครับส่วนทางด้านของซักตาโดเนตนะฮะผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเคยเลยครับผมพวกเขาสามารถชนะไปถึง3ครั้งยันเสมอไปอีก2ครั้งเองนะครับโดยจะมีชนะทางด้านของเชอร์โนโมเลสโอเดสซาไปนะครับที่ 3-0 แล้วก็เสมอโซย่าลูแฮงไปอีก 0-0 นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะอินฮิวเลสเพทรอฟไปได้อีก 4-1 เสมอกับลุกวินิกี้ไปอีก 1-1 นะครับแล้วก็สามารถชนะบินเจโกซุปรีไปอีก5-0 นะครับ มาคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนนี้ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะฮะตัวฝั่งของเจ้าบ้านอีเวสนะครับผมนัดล่าสุดของพวกเขาคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของซักตาโดเนตมานะครับที่6-0เลยนะฮะแต่วันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับซึ่งผมก็มองว่าน่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับผมเนื่องจากคู่แข่งของพวกเขานะฮะสามารถทำสกอร์ไปได้ถึง6ประตูเลยนะครับส่วนฝั่งของซักตาโดเนตนะครับผมมองว่านัดนี้พวกเขาน่าจะไม่ใส่เต็มข้อแบบนัดที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาตุนสกอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ครับผมขอรองไว้หน้าอีเวสนะครับที่1เมตร25นะครับ เรามาต่อกันคู่ที่4เลยนะครับผมโดยที่หน้าฮักเคนเปิดบ้านจับสปาร์ตักเตอร์นาวานะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของฮักเคนแต่ที่1เมตรส่วนราคา2ไหลลงมา1กิ๊กนะครับไปที่จุด75และกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ Head to Head นัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของฮักเคนนะครับที่สามารถบุกมาเอาชนะได้ที่1-0และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านฮักเคนนะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งเสมอ3แพ้ไปเพียงแค่2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมวันนี้เข้าไปได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงไปอีก3ครั้งโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะฮามสตัดไปได้ที่4-1เลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของสปาร์ตักเตอร์นาวาเองนะฮะผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับพวกเขาสามารถชนะเพียงแค่3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก7ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้เข้าไปได้เพียงแค่2ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้ฮักเคนไปนะฮะที่1-0เราจะลองมาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านฮักเคนนะครับผมโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งเสมอ1แพ้ไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับโดยจะมีเสมอโซน่าที่ 3-3 ชนะวานาโมไปอีก 2-0 แล้วก็ชนะทอมโซที่ 1-0 นะครับนัดต่อมาคือการแพ้กับทางหน้าของ GAIS ไปอีก 3-1 แล้วก็สามารถชนะฮามสตัดที่ 4-1 ส่วนทางฝั่งของสปาร์ตักเทอร์นาวานะครับผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยจะมีแพ้กับทางหน้าของโคชิตนะครับที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะปอดเปสโซวานะครับที่ 2-1 นะฮะแล้วก็กลับมาแพ้กับทางหน้าของชิลีน่าไปอีก 2-1 นัดต่อมาคือการที่สามารถเอาชนะทางด้านของลูซอมเบร็อกนะครับที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับทางด้านของดูนัสกาสเตด้านะฮะไปอีก1-0นะครับ มาคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกมแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้แต่ด้วยผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะฮะสำหรับคู่นี้นะถือว่าโอกาสเปิดกว้างกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านฮักเคนค่อนข้างจะดูได้เปรียบกว่ามากๆเลยนะครับผมโดยนัดที่แล้วพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะมาได้ก่อนนะที่1-0แล้วบวกกับผลงานในบ้านของพวกเขาเองนะที่ถือว่าค่อนข้างจะดูดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดยใน4นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งและก็แพ้อีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างสปาร์ตักเตอร์นาวาเองนะฮะก็ต้องยอมรับตามตรงเลยนะครับว่าพวกเขาเป็นรองกว่าทุกด้านจริงๆเลยนะครับและแถมการไปเยือนของพวกเขาในวันนี้นะฮะผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะรอดยากมากๆเลยนะครับผม โดยในผลงานของนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับ และก็แพ้ไปอีก 4 ครั้งเลยนะฮะ ยังไงสำหรับคู่นี้ครับผมขอตอบในด้านของฮักเคนนะครับที่ 0.75 นะครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายนะครับ โดยจะแม้หน้า NK พับลิคัมเซลเย่เปิดบ้านเจอกับทางหน้าของซาบา FK นะครับ ในเวลาตี 1ตรงแฮนดิแคปแรกก็เปิดให้ทางหน้าของเซลเย่ต่อที่ 0.75 ส่วนราคา2ในลงไม้1กิโลครึ่งเมตร และกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ Head to Head นัดที่แล้วนะฮะ ก็จะเป็นทางฝั่งเซลเย่นะครับที่สามารถบุกมาเอาชนะซาบาได้ที่3-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเซลเย่นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง เสมอ 4 แพ้ไปอีกเพียงแค่ 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 2.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมมานี้เข้าไปได้ถึง 4 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 7 ครั้ง โดยนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะซาบามานะครับที่3-2 ส่วนฝั่งของซาบานะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับแต่หนักไปที่เสมอนะฮะ โดยการเสมอไปถึง 7 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง 7 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้เซลเย่ไปนะครับที่3-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเซลเย่นะครับโดยที่ 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 1 ครั้ง เสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 ครั้งเลยนะครับ โดยจะมีชนะโอริเมจาแล้วจุชนะที่ 2-1 นะฮะในบอลถ้วยนะครับผม นัดต่อมาก็เจอกับทางด้านของออริเมจาแล้วจุชนะอีกครั้งนะฮะในเกมลีก ยันเสมอไปอีก 3-3 แล้วก็แพ้กับทางด้านของโคปอไปอีก 3-2 นัดต่อมาก็ยันเสมอกับตอมซาเล่ไปอีก 1-1 แล้วก็แพ้กับทางด้านของคูคาริเกียสตานคอมนะครับไปอีก2-1 เป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนฝั่งซาบานะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับ แถมยันเสมอถึง 4 ครั้งแพ้ไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับ โดยจะมีแพ้กับทางด้านของดูรานโตวูสที่ 2-1 เสมอกับทางด้านของอารัสนักซีวานไปอีก 1-1 เสมอกับซีล่า FK ไปอีก 1-1 นะครับ เสมอคาราบักไปอีก 2-2 แล้วก็เสมอปาร์คซิกเซไปอีก3-3 มาคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม แล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนนี้ผมหาข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพผลของคู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านเซลเย่นัดนี้ได้กลับมาในบ้าน ซึ่งผมว่าพวกเขาค่อนข้างจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับ แถมนัดที่แล้วก็สามารถบุกเอาชนะที่3-2 ส่วนฝั่งของซาบานะครับผลงาน4นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็ยันเสมอไป4นัดรวดเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะว่าการที่พวกเขาต้องไปเยือนในวันนี้นะครับน่าจะลำบากอยู่พอสมควรเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของเซลเย่นะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ และเป็นยังไงบ้างผม5คู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้ ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะครับก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับผมขอกราบอภัยอีกทีนึงครับแล้วก็5คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้าง โดยคู่แรกผมต่อ CFR ครูที่1เมตร25และคู่ที่2นะครับต่อที่เกียร์บอล2นะฮะที่ 0.75 นะครับ ส่วนคู่ที่3รองอีเวสที่1เมตร25และคู่ที่4ต่อฮักเคนที่ 0.75 ส่วนคู่ที่5คู่สุดท้ายนะครับต่อเซลเย่ไปที่ครึ่งเมตรนะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ